สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวเชนเชนโซย Channel ครับผม เอากะกราบสวัสดี วันมาฆบูชาครับมื้อนี้ครับ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ พี่น้อง ครับต้องบอกวันที่นำ <laughs> ครับเพราะว่าบ่าวเชนกะ วนไปวนมาครับ กินอยู่หม่องเก่า บางมื้อก็ใส่เสื้อตัวเก่าครับ ครับมันก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ เอฟ ซี เฮ็ดให้สมาชิกนะครับ เข้าใจผิดครับว่าบ่าวเชนเอาคลิปเก่ามาลงครับ มีคนเม่นมานะครับ พี่น้อง ครับบ่าวเชนก็ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปใหม่นะครับ ส่วนมากก็ คลิปใหม่ทั้งหมดครับบ่เคยเอาคลิปเก่ามาลงครับ พี่น้อง ครับ แต่ว่าแนวกินอาจจะ คือเก่าสถานที่หม่องเก่าๆครับ พี่น้องเวลากะเวลาเก่า <laughs> ครับ แต่ว่าเป็นคลิปใหม่ครับ มาครับจุดจวดนำกันคือเก่าครับมื้อนี้ครับ วันหยุดนะครับ พี่น้องมื้อนี้หลายคนก็ อาจสินอนบ่ทันตื่นครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดครับ ใส่ยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ก็ ครึมๆครับ พี่น้องครึมฟ้าครึมฝน แดดบ่ออกฝนตกครับฝนตกลิ้นครับมื้อเช้าเนี่ย โอ้มาครับจุดจวดนำกันคือเก่าบ่เว้าหลายครับ <laughs> ขนาดบ่เว้าหลายติ ยังเว้าโดนเติบแล้ว ก้อยลอยเลือดครับมื้อนี้ครับก้อยงัวน้อยครับเนื้อเหลือจากมื้อวานนะครับ เป็นเนื้อแช่ตู้เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ฆ่าครับพี่น้อง จวดจวดคือเก่า อืม สดอร่อยนะครับก้อยลอยเลือด ก้อยงัวน้อยครับพี่น้องขมอำลำคือเก่าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ นี่ครับแดงจึ้งครึ่ง <laughs> อื้อหือ เอาเติ้งคุยข้าวเหนียวคำใหญ่ๆครับ ปั้นใหญ่ๆเติ้งสดเอาเติ้งคุยเอาเอา แล้วแต่ไผมักครับ ขมอำลำเพื่อเอา อืม มะระแก กินกับยอดตูมครับ เข้ากัน ฝาดฝาดจักหน่อยครับ มามาครับพี่น้อง จุดจวดน้ำกันครับคักคือเก่ามาเนี่ย ขมอำลำหวานจ่วย หลายหม่องหลายบอลคือสิฝนตกลิ้นคือกันนะครับเมื่อเนี่ย เมื่อเช้าฝนตกลิ้นครับ อากาศก็สีหนาวหนาว ลมเย็นสวยๆ อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับพี่น้อง อื้อหือ ลูกโดดใส่น้ำ ก้อยนี่ก็หั่นลูกโดดใส่พี่น้อง สะระแหน่ห้วยนาเอาครับ บ่ต้องหั่นใส่ตอนที่ก้อยครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิแหละ สีสันสิเปลี่ยนครับ อื้อหือ ซื้อมาเมื่อวานโลหนึ่งครับ เสือเครื่องโล เนื้อสัน เนี่ยครับ เนื้อสันงัวหน่อย เครื่องโลคือกัน แช่ตู้ไว้ซื้อมาเตรียมไว้ครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าบ่ขาเนื้อ วันพระ เผ็ดแล้วครับ สดค่ำได้ก็ถือตะบกพริก <laughs> นี่แหละครับ สูตรบ่าวเชนต้องลอยเลือด สุดยอด อืม อื้อหือ แซ่บอีหลีครับ โอ้ เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้อง เผ็ด สุดยอด ความแสบครับอยู่กับก้อยลอยเลือดเนี่ยนะครับพี่น้อง หรือว่าสีเอิ้นซกเล็ก ก็ได้หรือว่าสิเป็นก้อยเลือด ลาบงัว <laughs> แล้วแต่ไผสิเอิ้นนะครับพี่น้องมันการเดียวกันนี่แหละโอ้เผ็ดครับ น้ำตาแตกครับ เอาบรรยากาศครับย่ำเช้าๆครับเมื่อเนี่ย มาฝากพี่ตอนน้องไว้คือเราครับวันหยุด ครับก็ หาแนวแซ่บๆครับมากินในพี่น้องเลยเบิ่งกันครับได้รับชมกัน เอาบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าเบาเช่นกะ กินอยู่มุมเก่าเลยครับ ข้างเตาถ่านพ่นพ่นขำ มันหาห่มยากครับพี่น้อง เมื่อนี้บรรยากาศก็ดีครับก็กินอยู่หมองเก่า หันไปทางเตาเฟืองมันก็บ่ค่อยชัดครับพี่น้อง เอาหมองชัดๆนี่แหละเนาะ กะบ่แม่นคลิปเก่าครับพี่น้องกินทุกมื้อ <laughs> ครับมื้อใดกินก็ลงให้เบิ่ง เอาก็ฝากไว้คือเก่าครับพี่น้อง มักบ่มักก็ไลค์ครับถ้าถูกใจก็แชร์บ่าวเชนนะเด้อครับเด้อ เผ็ดครับพี่น้อง <laughs> เสียงเหมือบๆเลย ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง มื้อเช้าก็ตกฝนตกดินแต่เช้าครับมื้อวานก็ลมหนาว มื้อก่อนนี่ก็ลมแห้ง <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยครับ เอาขอให้ทุกท่านครับ อยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนครับขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองครับยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ